สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องผลกระทบการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตค่ะ ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั้น มีสภาพแวดล้อมในชุมชนที่เสื่อมโทรมลง เกิดชุมชนแออัด มีค่าครองชีพที่สูงขึ้น เป็นผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนค่ะ นักเรียนต้องเข้าใจและทราบเกี่ยวกับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของตนเองนะคะ ดังนั้นจะต้องทราบปัญหาและก็ต้องหาวิธีแก้ไข สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ นักเรียนคงเข้าใจแล้วว่าสภาพแวดล้อมในสมัยก่อนกับสภาพแวดล้อมในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสาเหตุหลักก็คือจำนวนของประชากรเพิ่มมากขึ้นค่ะ การพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย การพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าและทันสมัยมากขึ้น การรับวัฒนธรรมจากภายนอก ซึ่งมีผลต่อวัฒนธรรมไทยที่สูญหายไปบ้าง เอาละค่ะเด็กๆ วิถีชีวิตของคนในชุมชนในปัจจุบันนั้น อดีตและปัจจุบันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเรา มีทั้งด้านดีและด้านที่เสียนะคะ วิถีชีวิตของชุมชนในอดีตนั้น เป็นสังคมเกษตรกรรม มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีความสัมพันธ์แบบเครือญาติกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ยึดมั่นในประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนของตนเอง วิถีชุมชนในปัจจุบันนะคะ เป็นสังคมเกษตรกึ่งอุตสาหกรรม การผลิตจากการเกษตรเพื่อการจำหน่าย ความสมบูรณ์ของธรรมชาติลดลง ความสัมพันธ์ของคนในชุมชนก็ลดลงไปด้วย ชีวิตเร่งรีบต่างคนต่างอยู่นะคะ ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อวิถีชีวิตในชุมชน ผลดีก็เช่น การติดต่อสื่อสาร การคมนาคมที่สะดวกรวดเร็ว เศรษฐกิจเกิดการขยายตัว การศึกษาของประชาชนสูงขึ้น มีสาธารณูปโภคบริการที่ทั่วถึง ผลเสียนะคะ สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมลง เกิดชุมชนแออัด ค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้น เกิดเศรษฐกิจตกต่ำ ปัญหาขยะ น้ำ อากาศ วัฒนธรรมไทยบางอย่างก็สูญหายไปค่ะ นักเรียนคะ ชุมชนแออัด คือเป็นชุมชนที่มีคนจำนวนมากนะคะ สภาพความเป็นอยู่ การสร้างบ้านเรือนที่ติดกัน เกิดความสกปรก และก็ขาดความปลอดภัย ความมั่นคงก็ขาดไปด้วย ซึ่งสภาพแวดล้อมไม่น่าอยู่เท่าที่ควรและไม่เหมือนเดิม ปัญหาของประเทศไทยนั้นนอกจากฝุ่นเล็กจิ๋วที่เรียกกันว่า PM 2.5 เพิ่มมากขึ้น มีผลต่อสุขภาพร่างกายของคนเรานะคะ นอกจากนั้นยังเกิดปัญหาต่างๆอีกมากมาย อย่างเช่น น้ำท่วม ไฟไหม้ค่ะ มลพิษทางอากาศเป็นปัญหาหลักของชุมชนที่มีขนาดใหญ่ เช่นสังคมเมืองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีผลต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย หายใจติดขัด เกิดโรคภูมิแพ้ และก็เกิดโรคมะเร็งปอดด้วยค่ะ สภาพความเป็นอยู่ของปัจจุบัน น้ำก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ เช่น โรงงานปล่อยน้ำอุตสาหกรรมที่เน่าเหม็น ทำให้เกิดน้ำเสีย อากาศก็เป็นพิษ ดังนั้นคนในชุมชนจะต้องช่วยกันบำบัดน้ำเสีย ให้เป็นน้ำดีก่อนปล่อยลงลำคลอง ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ ปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนรักความสะอาด และก็ไม่ทิ้งขยะลงในลำคลองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเกิดจากสาเหตุของมนุษย์เป็นหลัก ดังนั้นการแก้ปัญหาจะต้องเกี่ยวข้องกับมนุษย์แน่นอนค่ะ คนในชุมชนต้องรู้จักการปรับตัวนะคะ และก็จะต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด รักษาและส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของชุมชน ช่วยกันพัฒนาสภาพแวดล้อมของชุมชนให้น่าอยู่ และต้องนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชุมชนให้มากขึ้น เพื่อการอยู่รอด คุณครูมีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติม เชิญชมได้เลยค่ะ
ผลกระทบการเปลี่ยนแปลงในชุมชน สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนไปแล้ว ว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนนั้น ทั้งการขยายขนาดของชุมชน และการลดขนาดของชุมชน จากชุมชนเกษตรเปลี่ยนเป็นชุมชนอุตสาหกรรมและลักษณะอื่นๆที่เกิดขึ้นอีกมากมาย ล้วนเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนทั้งสิ้นเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเกิดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงในชุมชนอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากผลกระทบของการเพิ่มและการลดของขนาดของชุมชนกันก่อนเลยนะครับ การเพิ่มขนาดของชุมชนนั้นก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คือทำให้ประชากรมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ความต้องการทางด้านต่างๆก็จะมีเพิ่มสูงขึ้น เช่น ความต้องการอาหาร ที่อยู่อาศัย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครับ
เมื่อแต่ละคนต่างมีความต้องการสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น ความเจริญต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ตึก อาคารสูง การขนส่งที่สะดวกสบาย ทันสมัย แต่ก็ทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเมืองต้องเร่งรีบในการใช้ชีวิต ทำให้ความมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนั้นลดลงจนหาได้ยาก
และไม่ใช่ว่าจะมีแต่ชุมชนที่ขยายขนาดเพิ่มขึ้นเพียงอย่างเดียวนะครับ ยังมีการลดขนาดของชุมชนด้วย จะเห็นได้ในชุมชนชนบทที่ผู้คนส่วนมากจะย้ายถิ่นฐานเข้ามาในเมือง เพื่อมาประกอบอาชีพด้านต่างๆ เป็นผลทำให้ชุมชนชนบทนั้นมีคนอาศัยอยู่ลดลง ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆในท้องถิ่นก็เริ่มสูญหายไป เพราะขาดคนรุ่นหลังที่จะมาสืบทอด เพราะต่างก็เข้าไปหางานทำในเมืองกันหมด เมื่อมีความเจริญเข้ามาก็ทำให้ชุมชนเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น อย่างเช่น ชุมชนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำใช้ประโยชน์จากแม่น้ำลำคลองเป็นส่วนใหญ่ เมื่อมีถนนเข้ามา การใช้ประโยชน์จากแม่น้ำก็ลดลง มีการใช้รถยนต์มากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาจราจรและมลพิษก็มีเพิ่มขึ้น แม่น้ำที่มีการใช้ประโยชน์ลดน้อยลง ก็ทำให้มีการละเลยในการรักษาทำให้เกิดมลพิษทางน้ำตามมาอีกด้วย
ส่วนชุมชนที่เคยเป็นชุมชนเกษตรกรรม ก็กลายเป็นชุมชนอุตสาหกรรม มีโรงงานต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมในบางแห่ง ก็ก่อให้เกิดผลเสียกับสิ่งแวดล้อม การปล่อยน้ำเสียสู่แม่น้ำลำคลอง ปล่อยควันทำให้เป็นมลพิษกับอากาศ ชุมชนมีขยะมูลฝอยมาก จึงทำให้ไม่มีที่ทิ้งขยะ ซึ่งเป็นผลทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรม และการที่ชุมชนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเอง ความต้องการด้านที่อยู่อาศัยจึงมีเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เราจึงเห็นได้ว่าในปัจจุบันจะมีที่อยู่อาศัยเป็นบ้านจัดสรร อาคารสูงๆ หรือห้องเช่าเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่ชุมชนมีความเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างแล้วนะครับ แล้วน้องๆคิดว่ามีผลกระทบอะไรอีกบ้างที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของชุมชน ให้น้องๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นกันนะครับ
น้องๆครับ เราได้เห็นผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหารที่อยู่อาศัยที่มีความสะดวกสบายมากขึ้น ส่วนผลกระทบที่มีต่อสภาพความเป็นอยู่ที่เมื่อมีความเจริญเข้ามา การย้ายถิ่นฐานเข้ามายังถิ่นที่มีความเจริญ การเปลี่ยนแปลงของชุมชน เพราะเหตุนี้จึงทำให้เกิดมลพิษและการจราจรที่ติดขัดครับ ถึงแม้ว่าความเจริญจะส่งผลกระทบทำให้เราเกิดความเปลี่ยนแปลง แต่การมีน้ำใจรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็จะทำให้เราเป็นที่รักของทุกคนได้ครับ เมื่อวันเวลาผ่านไป สิ่งต่างๆก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ซึ่งแม้ว่าความสงบอาจจะไม่เหมือนเดิม อากาศไม่ดีเหมือนแต่ก่อน แต่อีกด้านหนึ่งก็มีประโยชน์ เพราะในปัจจุบันมีไฟฟ้า มีน้ำประปาใช้ มีถนนหนทางเชื่อมต่อ จะไปไหนมาไหนก็สะดวก ถ้าเรายอมรับและรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
เอาเลยครับน้องๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสุดท้ายของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมฉายเดี่ยวนั่นเอง ไปร่วมสนุกกันได้เลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
น้องๆครับเรามาดูเฉลยกันเลยครับ เริ่มจากข้อที่ถูกกันก่อนเลยนะครับ สำหรับข้อความที่กล่าวถูกต้องก็คือ
ข้อที่ 1 เมื่อความเจริญเข้ามาจึงส่งผลให้การจราจรติดขัด
ข้อ 2 ชุมชนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ความต้องการด้านที่อยู่อาศัยจึงมีเพิ่มขึ้น และข้อ 3 ชุมชนชนบทคนส่วนมากจะย้ายถิ่นฐานมาในชุมชนเมืองหรือในถิ่นที่มีความเจริญครับ
ส่วนข้อความที่มีการกล่าวไม่ถูกต้องคือ ข้อ 4 ความเจริญไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ครับ นั่นก็เพราะความเจริญนั้นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเลยนะครับ ทั้งที่อยู่อาศัยที่กลายเป็นตึกสูง การคมนาคมที่สะดวกสบายมากขึ้น
น้องๆครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับเรื่องผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงในชุมชน เมื่อเรารู้ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นแบบนี้แล้ว เราก็ต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสภาพของชุมชนที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ